สวัสดีค่ะทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวให้ครบ หนึ่งหมื่น Subscriber ด้วยนะคะ กดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเที่ยวกินรีวิว พบกับต้องอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้องก็จะมา อาบอกทุกคนนะคะว่า ได้รับพินแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนได้รับพินจาก Google แล้วนะคะ เลยค่ะได้รับพินจาก Google แล้วนะคะ เพื่อที่จะไปเปิดสร้างรายได้ของ YouTube นั่นเองค่ะ ต้องทำ YouTube มานะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ปีอีก ห้า เดือนนะคะ แล้วก็รอเอ่อ รอรับพินจาก YouTube นะคะ ก็ประมาณ สาม เดือนค่ะ เพราะว่าติดเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ เพิ่งจะได้รับนี่เองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับเสร็จแล้วแล้วก็ไปใส่รหัสนะคะ เพื่อที่จะเปิดสร้างรายได้ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่องเที่ยวกินรีวิวให้มาถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับต้องที่รอคอยมา หนึ่ง ปี ห้า เดือนนะคะ ที่ต้องได้ทำ YouTube นะคะ วันนี้ก็เพิ่งจะได้รับพินนะคะ รับพินนะคะ เราก็กด YouTube นะคะ ก็คือว่าต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน มีเวลารับชม สี่พัน ชั่วโมง ก็จะผ่านการเป็น partner ของ YouTube จากนั้นระบบก็จะตรวจสอบนะคะว่า เราผ่านการเป็น partner ไหม ถ้าผ่านก็รออีกหนึ่งเดือนนะคะในการ สร้างรายได้ค่ะ ก็จะมีปุ่มสีเขียวในการสร้างรายได้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดู แล้วก็เข้ามาติดตามรับชมต้องให้มาถึงวันนี้เป็นวันที่โชคดีมากๆแล้วค่ะกับคนที่ยังไม่ผ่านก็สู้ๆนะคะ สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเรานะคะ ต้องสู้ต่อไปนะคะ อย่ายอมแพ้แล้วก็พยายามต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าวิวเราจะน้อย แต่เราก็ต้องพยายามนะคะ พยายามต่อไปแล้วมันก็จะสำเร็จค่ะ ต้องไม่มีวันท้อเลยนะคะ ในการทำ YouTube ต้องก็ลงทุนเองทุกอย่าง ต้องก็จะมาเล่าถึงแรงบันดาลใจในการทำ YouTube ของต้องนะคะ แรงบันดาลใจก็คือต้องอยากจะบันทึกวิดีโอไว้ในความทรงจำระหว่าง ช่วงเวลาที่ผ่านมา เก็บความทรงจำเกี่ยวกับการไปเที่ยวของต้องเอาไว้ในช่องที่ แล้วก็อยากเผยแพร่ไปให้ทุกคนได้รับชมที่ชอบแบบว่าสไตล์การท่องเที่ยวเหมือนกัน Accent นะคะจะทำให้เราผ่าน การสร้างรายได้ของ YouTube แค่เรามีหนึ่ง AdSense นะคะ เราจะมีกี่ช่องก็ได้ค่ะทุกคน เราจะมี สิบ ช่อง แล้วมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ กฎระเบียบของ YouTube นั้นก็จะอัปเดตตลอดเวลาทุกช่วงปี เราก็ต้องติดตามกฎระเบียบของ YouTube ด้วยนะคะ มีการเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลไปทุกๆอย่างแล้วนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนต้องก็ไม่มีวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เมตตาแล้วก็ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้ต้องเดินต่อไปในสายอาชีพของยูทูบเบอร์นะคะ ต้องเลือกแล้วที่จะทำอาชีพยูทูบเบอร์เพราะว่าเป็นงานที่อิสระแล้วก็ไม่ต้องขึ้นตรงกับใคร ทำได้คนเดียวแล้วก็บันทึกเรื่องราวของเราไปสู่สายตา ทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่เป็นแรงใจกันมานะคะสำหรับผู้ติดตามตั้งแต่หนึ่ง subscriber จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย subscriber วันนี้ก็ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะ ต้องก็ไม่มีวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่รักต้องนะคะ ต้องก็จะส่งความรักไปให้ทุกคนเหมือนกันค่ะ ต้องขอบคุณและก็ดีใจมากๆเลยนะคะ สักวันหนึ่งนะคะ เราอาจจะ สำเร็จช้าแต่ว่าเราก็เดินช้าๆแบบสไตล์เรานี่แหละค่ะ ต้องดีใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็ต้องสู้ๆนะคะ สู้ๆ สู้ให้มันสุดๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปยอมแพ้นะคะ ต้องก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะ ก็คอนเทนต์เราก็สามารถทำได้หลากหลายเลยนะคะ แล้วแต่ใครนะคะจะชอบคอนเทนต์แบบไหน เนื้อหาแบบไหน แล้วก็มี ไลฟ์สไตล์แบบไหน แล้วก็ทำไปใน สิ่งที่เราชอบไปในทิศทางที่เราชอบนั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราทำได้ยาวนานนะคะ ต้องก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ทุกคนก็มาพูดคุยกับทุกคนกับมุมเดิมๆที่เห็นนี่แหละค่ะ วันนี้ก็มาส่งข่าวดีให้ทุกคนได้ได้รับ ฟังกันนะคะ ว่าต้อง ได้พินจาก YouTube แล้วนะคะ การรอคอย หนึ่งปีห้าเดือนได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ เป็นเพราะทุกคนนะคะที่ทำให้ต้องมีวันนี้ต้อง ไม่ลืมใครเลยนะคะ ต้องขอบคุณสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ต้องสู้เส้นทางของ YouTube แล้วก็ขอให้ YouTube ทุกคนนะคะ ที่กำลังสร้างช่องใหม่ก็อย่ายอมแพ้นะคะ ต้องก็ทำมาตั้งแต่ศูนย์ subscriber นะคะ แล้วก็ไปขอเอ่อ ขอเพื่อนว่าเอ้ยมาให้ช่วยติดตามเราหน่อยนะ เราทำ YouTube ช่วยกดให้เราหน่อยนะตอนนั้นนะคะ เราก็ต้องขอบคุณมากๆเลย หลายคนก็ช่วยต้องแบบ ต้องดีใจมากเลย ก็วันนี้ก็เอาความสุขมาแจกจ่ายทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ต้องมีวันนี้นะคะ ถึงถึงแม้ว่าคนดูจะน้อยแต่ต้องก็จะทำต่อไปนะคะ สักวันหนึ่งมันก็จะต้องเป็นวันของเรานะคะ แค่ว่าเราอย่ายอมแพ้แล้วก็สู้ในอาชีพของเรานะคะ ก็ต้องก็มาบอกทุกคนมาบอกข่าวดีกับทุกคนแหละค่ะว่าต้องได้พินแล้วก็ได้ AdSense ในการสร้างรายได้นะคะ ช่องหนึ่งนะคะ AdSense หนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะ สร้างรายได้ได้หลายช่องนะคะ ทุกคนอย่าไปสมัคร AdSense ซ้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดปัญหานะคะ มีหนึ่ง AdSense ก็พอแล้วนะคะ เราก็สามารถเปิดได้หลายๆช่องนะคะ อันนี้ย้ำเลยนะคะ ทุกคนอย่าอย่าไปสมัคร AdSense ซ้ำซ้อนนะคะ เพราะว่าเวลาแก้ไขแล้วมันจะยุ่งยากนะคะ ยังไงก็ต้องก็ขอมอบความสุขนี้ให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปในเส้นทาง YouTube ที่ตนเองรักนะคะ ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ประเภทไหนก็ตาม ก็ขอให้ทุกคน ลงมือทำแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ ต้องก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ทุกคนนอกจาก คำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจจริงๆ ที่ทำให้ต้องมีวันนี้ที่ทำให้ต้องมา ได้มาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้ต้องนะคะ ถ้าไม่มีคนดู ถ้าไม่มีพวกคุณ ต้องก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ บนเส้นทางความสำเร็จก็ต้องมีพวกคุณเดินร่วมทางกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งประสบความสำเร็จใน ในสิ่งเล็กๆ อีกก้าวหนึ่งนะคะ นี่เป็นความ ดีใจที่มันตื้นตันมากๆ แล้วก็ รอคอยมาหนึ่งปีห้าเดือนก็ได้เห็นผลแล้วค่ะว่าเรา ก็ ทำได้ในจุดเล็กๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงแล้วก็ต่อสู้ กับชีวิตต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายแรงหรือว่าเศร้า หรือเจอปัญหาอะไรต้องขอเป็น กำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทุกคนต้องสู้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ต้องจะมาพูดถึงเรื่องอะไร คอนเทนต์อะไรก็มาดูกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ แล้วพบกับต้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ